และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง 3 คู่ครับที่เฟยนั้นคัดมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้มาจากฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือว่าชิงแชมป์สโมสรโลกทั้งหมดทั้ง 3 คู่เลยนะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะวันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกที่เด็ดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้ครับเฟยให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้เลยในราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อแอตมาดริดไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับให้ลองอินเตอร์ไมอามี่ไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆครับเอาไว้ว่าปารีสมาแน่นอนต่อไปได้เลยนะฮะแล้วก็คิดว่าแอตมาดริดน่าจะเอาชนะโบตาโฟโกไปได้นะครับต่อไปได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมในที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจะออกไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์BallDeaw ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ